ชิมอีกก่อน ยังไม่ได้ใส่ขนมจีนแล้วนะคะเนี่ยเต็มครกแล้ว สุดยอด มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆน้ำกันด้วยพี่น้อง แซ่บกว่าของตลาดค่ะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลย แซ่บมาก ไปค่ะไปกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยตำป่า ยั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บๆเอาถั่วใส่ด้วย ใส่ถั่วฝักยาวด้วยผสมรวมมิตรเลย แซ่บกว่าของตลาดค่ะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลย คุณลูกจะกินตำป่า อาตมาก็เลย ชิมอีกก่อน ยังไม่ได้ใส่ขนมจีนแล้วนะคะเนี่ยเต็มครกแล้ว สุดยอด อืมสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแห้ง แซ่บแซ่บ เอาถั่วใส่ด้วย ใส่ถั่วฝักยาวด้วยผสมรวมมิตรเลย แซ่บกว่าของตลาดค่ะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลย ใส่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนลงเลยค่ะเพื่อน สุดยอด แซ่บแซ่บรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ กินด้วยกันเด้อพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตำป่าใส่ขนมจีนแซ่บๆค่ะเพื่อนๆตำใส่หอยดองพิเศษเลยค่ะวันนี้ สุดยอด แซ่บๆรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ แซ่บแซ่บ เอาถั่วใส่ด้วย ใส่ถั่วฝักยาวด้วยผสมรวมมิตรเลย อืมสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแห้ง จัดให้ค่ะ อืม ยั่วๆเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะเพื่อน อืม กินด้วยกันเด้อพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ อืม อืมสุดยอด แซ่บแซ่บรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ อืม ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อน ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ ชิมอีกก่อน ยังไม่ได้ใส่ขนมจีนแล้วนะคะเนี่ยเต็มครกแล้ว อืม สุดยอดคุณลูกจะกินตำป่า พัฒนาก็เลย อืม จัดให้ค่ะ อืม ยั่วๆเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะเพื่อน ผักกาดดองหน่อไม้แล้วก็ใส่หอยดอง น้ำปลาร้า ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อน ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ กินด้วยกันเด้อพี่น้อง แซ่บมากเลยค่ะ อืม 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 หอยดอง ใส่ผักกาดดอง ใส่ หน่อไม้ อืม อืมสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแห้ง ใส่ขนมจีนค่ะ ขนมจีนลงเลยค่ะเพื่อน ตำถั่วก่อน ยังไม่ได้ใส่ขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆ ผักกาดดองหน่อไม้แล้วก็ใส่หอยดอง น้ำปลาร้า แซ่บกว่าของตลาดค่ะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลย อืมสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บแห้ง มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆน้ำกันด้วยพี่น้อง อืม อืมคุณลูกจะกินตำป่า แล้วป้านาก็เลย แซ่บๆเอาถั่วใส่ด้วย ใส่ถั่วฝักยาวด้วยผสมรวมมิตรเลย แซ่บมากนี่หอยดองค่ะเพื่อน กินด้วยกันค่ะ ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อน ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อน ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า แซ่บๆน้ำกันด้วยพี่น้อง อืมสุดยอด แซ่บๆรับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ผักกาดดองนะคะใส่หอยดองด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ แซ่บๆด้วยกันนะคะ แซ่บมากนี่หอยดองค่ะเพื่อน กินด้วยกันค่ะ หอยดอง ใส่ผักกาดดอง ใส่ หน่อไม้ หอยดอง ใส่ผักกาดดอง ใส่ หน่อไม้ แซ่บมากนี่หอยดองค่ะเพื่อน กินด้วยกันค่ะ จัดให้ค่ะ อืม ยั่วๆเลยนะคะ ชิมก่อนนะคะเพื่อน ตำถั่วก่อน ยังไม่ได้ใส่ขนมจีนเลยค่ะเพื่อนๆ อืม คุณลูกจะกินตำป่า แล้วป้านาก็เลย ชิมอีกค่ะเพื่อนๆชิมอีก สุดยอดอืม โอเค ไปกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกันค่ะอืม โอเค ไปกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกันค่ะ อืม อืม ผักกาดดองหน่อไม้แล้วก็ใส่หอยดอง น้ำปลาร้า แซ่บมากนี่หอยดองค่ะเพื่อน กินด้วยกันค่ะ แซ่บกว่าของตลาดค่ะเพื่อนๆ อืม สุดยอดเลย อืมสุดยอด แซ่บแซ่บรับรองว่าแซ่บแน่นอน พนาจะตำปลาค่ะเพื่อนๆลงเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะตำปลานะคะ ใส่ แซ่บมาก